โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ในช่วง กูจะแพ้ โอ้โหตบมือตบมือ เมม ครับ ตอนนี้ครับ ผมก็ได้แพ้เป็นครั้งแรก ครั้งสุดท้าย ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5หรือครั้งที่6นั่นเอง โอ้ตอนนี้เชลซีกำลังนำเพราะแมนยูกำลังอยู่ในเตะฟินิชั่น ตอนนี้ ครั้งนี้ครับ ผมจะมาแถลงข่าวเรื่อง lostsaga ครับ ตอนนี้ lostsaga เปลี่ยน patch แล้ว ถ้าใครสงสัยอ่ะ ใครที่เปิดเข้าเกมไม่ได้อ่ะ ก็นี่ดูก็ไป ดาวน์โหลดเวอร์ใหม่ยูเอ้ยเบอร์เอ้ยไม่ใช่เวอร์ใหม่ดูนะ นั่นแหละ งั้น
ไม่ต้องเรียนรู้เลยนะ
ตอนนี้